พระคาถาพระพุทธเจ้าสิบทิศ พระคาถานี้วิเศษนักแล ใช้ทำน้ำมนต์บำบัดอันตรายโรคภัยไข้ทั้งปวงก็ได้ ใช้สวดภาวนากันโรคภัยทั้งสิบทิศก็ได้ มิได้บังเกิดขึ้นเลย หรือถ้าหากเกิดอุบาทเสนียดจันไรขึ้นที่ใด ให้สวดพระคาถานี้ปัดเป่า ให้ความร้ายกลายเป็นความดี ห้ามกันเสียซึ่งอุปอันตรายต่างๆทั้งปวง พระคาถานี้ท่องว่า ปะทุมุตะโร จะปูระพายัง อาคเนเยจะเรวโต ทักขิเนกัสสโป พุทโธหอนติเยต สุมังคโลปัจฉิเม พุทธสิขีจะพายเพ จะเมทังกโร อุตเรสากยมุนีเจวะ อีสาเนสรนังกโร ทวียังกุกุสันโท อากาเสจะทิปังกโร เอเตทะสะทิสาพุทา ราชธรรมมัสสะปูชิตานัตถิ โรคะพยังโสกังเขมัง สัมปติทายัง ทุกขโรคะพยัง นัตถิสัพพสันตรู วิทังเสตุเต สัญญาเนสีเลน สังยเมนทะเมนจะเตปิตัง อนุรักขันตุ อาโรคเยน สุเขนะจะ อนาคตัสสะ พุทธสะ เมเตยสะ ยัสสสิโน มหาเทโว มหาเตโช สัพพโสถีภวันตุเม พระคาถานี้ปัดเป่าเสนียดจันไร ใช้สวดภาวนากันโรคภัยทั้งสิบทิศ ดีนักแล สาธุ